ครับวันนี้เราจะมาดูอาการเครื่องซักผ้าทั้งเดียวนะครับ ฮิตาชินะครับ รุ่น 10 กิโลครึ่งครับ SF 105 SS นะครับ 10 กิโลครึ่งนะครับ นี้อาการมันเปิดไม่ติดนะครับ ไฟไม่ขึ้นเลยนะครับ ดูนี่แผงด้านข้างนะครับแผงด้านนี้นะครับ ถอดออกมาแล้วเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับมี สวิตช์นะครับ มันดังแต๊กแต๊กแต๊กนะครับ เดี๋ยวผมต้องรื้อแผงตัวนี้นะครับน่าจะเป็นแผงตัวนี้นะครับภาคจ่ายไฟนะครับ เดี๋ยวหาตัวเสียก่อนนะครับ ดูนะครับอันนี้เคยซ่อมมานะครับแผงตัวนี้นะครับ นี่นะครับฮิสตัน เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าซ่อมมาจากไหน นี่เปลี่ยนมาแล้วนะครับดูนะครับ นี่ด้านหลังก็เจาะแล้วครับ เจาะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องถอดออกไปแล้วลองเช็คไฟก่อนนะครับว่ามันมีไฟครบหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าเจอตัวเสียยังไงเดี๋ยวผมจะ ถ่ายต่อให้นะครับว่ามีตัวเสียอะไรบ้างนะครับอาการเปิดไม่ติดนะครับไฟไม่ขึ้นนะครับ กดก็ไม่ติดนะครับ ครับตอนนี้ถอดออกมาแล้วนะครับแผง เห็นนี่นะครับมัน ดูนะครับบวมนะครับ แล้วมันเป็นขี้เกลือนะครับเดี๋ยวผมจะ ถอดมาวัดดูนะครับ ผมจะ ผ่าตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันเปลี่ยนพิสตันมาแล้วนะครับนี่ครับเปลี่ยน แต่ไฟมันไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ผ่าตัวนี้นะครับ ผ่าแล้วก็ลอง ออกมาวัดดูนะครับผ่าประมาณนี้นะครับ ผ่า นี่นะครับ เดี๋ยวผ่าให้ดูเลยนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ มันเข้าลึกนะครับ ให้พอนะครับ เราก็แงะซิลิโคนนะครับ เอามีดคัตเตอร์ปาดหน่อยนะครับระวังมือเลยนะครับ คิดว่าเป็นที่ C นะครับ นี่มันซ่อมยากหน่อยนะครับมันเป็นซิลิโคนนะครับแกะยาก วัดวงจรก็ยากนะครับเราต้อง เดาๆด้วยนะครับ ผมก็ช่างเดานะครับเดาว่าตัวนี้เสียครับดู ภายนอกนะครับดูภายนอกมันบวมๆหรือว่ามีขี้เกลือก็ลอง สุ่มๆดูนะครับ หลักการอาจจะไม่ค่อยมีครับ แต่ดูสภาพมันนะครับดูสภาพมันถ้ามัน ไม่ปกติก็ลอง สุ่มเสี่ยงดูนะครับ เสียบหัวแรงนะครับ นี่มันเสียบหัวแรง นี่ตัวนี้นะครับเห็นขาไหมครับ สองขานะครับ เราก็ถอดออกมา ก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ บางทีไฟไม่พอมันก็ไม่ทำงานนะครับ ค่ามันนะครับ220ไมโคร22ไมโครนะครับ22ไมโคร250โวลต์นะครับ250โวลต์ เดี๋ยวผมไปดูอะไร เก่านะครับสมัยเป็นอะไรเก่าครับ อะไรเก่าบ้างใหม่บ้างรวมกันนะครับเลยนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ250โวลต์ มี330เดี๋ยว หายากนะครับเดี๋ยวผมหา ของเก่าครับถ้าเจอของเก่าจะเอามาใส่ดูนะครับ เดี๋ยวผมถอดดูก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่แล้วจะลองใหม่นะครับ ถ้าถ่ายมัน นานจะนานครับเสียเวลาดูครับ อันนี้ก็หาเจอนะครับ นี่ถอดออกมาแล้วนะครับ ดูนะครับมันบวมนะครับบวมสนิมขึ้นนะครับ นี่ถอดเมื่อกี้ถอดออกมาแล้วนะครับ ขาลบอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้สภาพมันดีอยู่ครับ เดี๋ยว นี่หาตัวเก่าเจอนะครับอันนี้เป็น ไม่ได้ซื้อใหม่นะครับเอาตัวเก่านะครับราคาเท่ากันนะครับ250โวลต์22ไมโครนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมวัดค่าให้ดูนะครับอันนี้อันเก่านะครับ ตั้งไว้ที่20ไมโครนะครับ ตั้งเห็นหรือเปล่าครับ20ไมโคร ลงใกล้หน่อย อันนี้นะครับผมวัดให้ดูนะครับ ค่ามันยังไม่ถึง1ไมโครเลยนะครับ 0.7 ไมโครเองนะครับ แสดงว่ามันเสื่อมนะครับ นี่นะครับ 6.7 นะครับ ตัวดีนะครับตัวดีมันยันเกนะครับเพราะ ของผมตั้งสูงสุดแค่อะไรนะ ตั้ง200ไมโครนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ นี่27ไมโครเลยนะครับ อันนี้มัน22นะครับ27ไมโครนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยววัด ตั้งที่200ไมโครก่อนครับผมวัดให้ดูอันเก่านะครับ อันเก่าเทียบกันนะครับ 0.8 นะครับ 0.8 ดูนี้20กว่าเลยนะครับ คิดว่าตัวนี้เสียแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมใส่เข้าไปนะครับผมลองให้ดูเลยนะครับ อันเก่าต้องขูดขาหน่อยนะครับ เสียงรบกวนเยอะนะครับ ผมเปิดปิดพัดลมก่อนนะครับ เสียงพัดลมเสียงรถ ถ่ายนานๆ บางทีดูนานก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับ การบักกีการถอดนะครับ นี้เราดูตัวเสียกันเลยนะครับ จะได้ง่ายนะครับ ใส่เข้าที่เดิมเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดพัดลมแป๊บนะครับเพราะอันตรายนะครับ ควันปากกีอันตรายนะครับ ไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับต้องมีเครื่องดูดควันนะครับอันนี้ผม ใช้พัดลมนะครับบางทีเสียงรบกวนก็ เป็นพัดลมก็ขอโทษด้วยนะครับ ปิดลงแล้ว จิ้มเข้าไปให้มันมือดันด้วยนะครับดันให้มันติดกับแผ่นฟีดนะครับ มือดันอย่างนี้นะครับ นี่ถอดปลั๊ก เรียบร้อยนะครับบักกีนะครับ มันจะมี2ตัวค่าเท่ากันนะครับอันนี้มันจะต่อแบบ อนุกรมกันครับไม่ใช่ขนานนะครับอนุกรม ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเสื่อมนะครับมันก็ไฟก็ไม่พอนะครับ ถ้า บางวงจรจะอนุกรมกัน ตัวหนึ่งตัวใดเสียมันก็ทำงานได้อยู่นะครับอันนี้ มันมา อนุกรมครับ บางวงจรเขาขนานครับผู้ผิดนะครับถ้าขนานกันปุ๊บ ตัวหนึ่งตัวใดเสียมันก็ทำงานได้ครับแต่ถ้าอนุกรม ค่ามันจะลดน้อยลงนะครับ มันอาจจะไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับลองสดๆเลยนะครับ นี่เราก็เสียบ หน้าจอเข้าที่เดิมนะครับ เดี๋ยวถ้ามันทำงานค่อยไปลองที่เครื่องนะครับ เสียบเข้าที่เดิมนะครับ ส่วนคริสตัลเรายังไม่เปลี่ยนนะครับ มันอาจจะดีนะครับ เดี๋ยวผม หาสวิตช์ครับ นี่ใส่สวิตช์นะครับสายสวิตช์ที่เครื่องครับ มันมีสีให้เสียบตามสีเลยนะครับ เดี๋ยวหาสายไฟก่อน โต๊ะมันเป็นระเบียบเกินนะครับหาไม่เจอ สายไฟ แป๊บนึงนะครับอ๋อเจอละ ไว้เป็นเปรียบเกินไปปิดพัดลมกันนะครับเสียงรบกวนเยอะ อันนี้ เสียงรถดำนะครับเข้าบ้าน ยังไม่ไปเลย ดูไปเรื่อยนะครับ ไฟเข้าตรงนี้นะครับไฟนะครับ สองขั้วนะครับสองข้างนะครับ ไฟ220ครับ เสียบเข้าไปนะครับสองข้างนะครับ ลองดูเลยนะครับ ตั้งกล้องดีๆนะครับ ลองดู เรา สวิตช์ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ผมถอดออกมา กดตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับว่ามัน ฟังเสียงถ้ารีเลย์ทำงานมัน ก็น่าจะใช้ได้ครับผมเสียบปลั๊กกันนะครับ ลองกดกันนะครับ โอเคใช้ได้นะครับ มีขึ้น F1 นะครับ F1 ก็คือมันยังไม่ต่อ pressure ต่อครบวงจรนะครับเราต้องไปลองที่เครื่องนะครับ ปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวลองเปิดใหม่นะครับ ตอนแรกๆมันเปิดไม่ติดเลยนะครับเปิดเครื่องละ มีเสียงรีเลย์ทำงานแล้วนะครับเราก็กด โอเคน่าจะใช้ได้ครับเดี๋ยวเราไปใส่เครื่องเลยนะครับ ตอนนี้มาลองแล้วนะครับใส่ เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดเครื่องนะครับ สตาร์ทเลย คำนวณผ้าเรียบร้อยนะครับ ฟังเสียงน้ำเข้าก็โอเคแล้วนะครับ น้ำ 1.5 ลิตร 75 นาทีนะครับ คิดว่า คงไม่ดับแล้วนะครับ ให้ใช้ได้นะครับเปลี่ยน C 1ตัวนะครับ C ก็ตัวประมาณ10 กว่าบาทนะครับน้ำเข้าแล้วนะครับ น้ำเข้าเรียบร้อยนะครับ เปิดดูนะครับ โอเคนะครับใช้ได้เปิดฝามันก็หยุดนะครับ ก็มีแม่เหล็กตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมต้องใส่ผ้าซักดูนะครับปิดเครื่องนะครับ คลิปนี้การซ่อม เครื่องซักผ้านะครับ ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ การซ่อมแผงนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ